สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาติดตามสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดมีข่าวร้ายจากแนวรบในเมืองโปครอฟ รายงานระบุว่ากองกำลังรัสเซียสามารถเจาะแนวป้องกันของยูเครนและรุกลึกเข้าไปด้านหลังได้หลายสิบกิโลเมตร ซึ่งครั้งนี้รัสเซียใช้กลยุทธ์หน่วยจู่โจมขนาดเล็ก มีกำลังพลเพียง สามถึงห้า นายต่อทีม ทำให้ยูเครนตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ยาก ทหารรัสเซียเหล่านี้ถูกส่งเข้าไปทำการแทรกซึมหลังแนวรบเพื่อซุ่มโจมตี ก่อวินาศกรรม และสร้างความสับสนแก่ฝ่ายป้องกัน ยูเครนยอมรับว่ากลุ่มเล็กๆแบบนี้ตรวจจับได้ยากมาก เนื่องจากพวกเขาใช้ผ้าคลุมป้องกันความร้อน เพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับจากกล้องอินฟราเรดบนโดรน อย่างไรก็ตาม แม้รัสเซียจะมีความคืบหน้าในการรุก แต่ก็ต้องแลกด้วยความสูญเสียสูง โดยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังจู่โจมถูกสังหารในการปฏิบัติการแต่ละครั้ง ส่วนทางฝั่งของยูเครนเองก็กำลังเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนกำลังพลอย่างรุนแรงเช่นกัน สิ่งนี้ทำให้แนวป้องกันเกิดช่องว่างขนาดใหญ่ ป้อมปราการหรือตำแหน่งป้องกันของพวกเขา บางทีตั้งอยู่ห่างกันหลายร้อยเมตร และแต่ละแห่งอาจมีทหารเพียงไม่กี่คน ยูเครนไม่สามารถปิดช่องโหว่ในการป้องกันนี้ได้และรัสเซียกำลังใช้ประโยชน์จากข้อได้เปรียบด้านกำลังพล ทำการค้นหาจุดอ่อนและเพิ่มแรงกดดันต่อจุดอ่อนเหล่านั้น ฝ่ายยูเครนยังรายงานด้วยว่าการถอยทัพจากตำแหน่งต่างๆของตน ยังขาดความเป็นระเบียบอย่างมากในบางจุด นอกจากนี้การประสานงานด้านการป้องกันยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร สรุปกลยุทธ์ของรัสเซียในการบุกก็คือการสร้างแรงกดดันตลอดแนวหน้าเพื่อค้นหาจุดอ่อนของยูเครน และเมื่อพบว่าพื้นที่ใดเริ่มอ่อนกำลังลง รัสเซียก็เพิ่มความเข้มข้นในการโจมตี ส่วนยูเครนก็ได้สร้างแนวป้องกันใหม่มาหลายเดือนแล้วเช่นกัน แต่ปัญหาก็คือพวกเขาไม่สามารถจัดหากำลังพลมาเพิ่มเติมได้อย่างเพียงพอการวางแผนโครงสร้างป้องกันของยูเครนยังคงพบว่ามีความยากลำบาก การประสานงานระหว่างหน่วยยังคงเป็นความท้าทายที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งบุคลากร อุปกรณ์ การลาดตระเวนที่มีประสิทธิภาพ และการบังคับบัญชาอย่างมืออาชีพ ในขณะนี้รัสเซียพยายามยึดเมืองโปรคอฟมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือคิดเป็นเวลาหนึ่งปีเต็ม โดยกองทัพรัสเซียพยายามรุกคืบจากสองทิศทาง และตัดขาดเมืองจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ และทิศตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมกัน รัสเซียได้เพิ่มการโจมตีอย่างหนักขึ้นในช่วงสี่เดือนที่ผ่านมา ส่วนยูเครนกำลังส่งกำลังเสริมไปยังพื้นที่ดังกล่าวเพื่อสกัดกั้นการรุก กองกำลังอาซอฟหนึ่งกองพลได้รับมอบหมายให้สกัดกั้นรัสเซียในพื้นที่แห่งนี้ อย่างไรก็ตาม หากสถานการณ์ยังคงเลวร้ายลงไปเป็นไปได้ว่าโปรคอฟจะต้องถูกทิ้งร้าง ความก้าวหน้าครั้งนี้ของรัสเซียจะทำให้สถานการณ์โดยรวมในดอนบาสของยูเครนซับซ้อนมากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารกล่าว ทั้งนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าระหว่างเมืองโปรคอฟและเมืองคอสเตียนตินิปกา บล็อกเกอร์ชาวยูเครนได้อธิบายเพิ่มเติมว่าเขาได้บันทึกแผนที่การโจมตีทางอากาศของรัสเซียเอาไว้ ซึ่งกองทัพอากาศรัสเซียได้ทำการทิ้งระเบิดจำนวน สามพันสองร้อย ครั้งภายใน สาม เดือนที่ผ่านมา รวมถึงการโจมตีใหม่ หนึ่งพันสี่ร้อย ครั้ง ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมถึง สิบเอ็ด สิงหาคม กองทัพอากาศรัสเซียกำลังเปิดฉากโจมตีทางอากาศอย่างหนักหน่วง ต่อตำแหน่งตั้งรับของยูเครน เพื่อสนับสนุนการรุกครั้งใหญ่ จากภาพถ่ายดาวเทียมเพียงภาพเดียวที่ถ่ายทางตอนเหนือของเมืองโปรครอฟนี้ เราจะเห็นการโจมตีทางอากาศไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ครั้ง โดยมากกว่าครึ่งหนึ่งเป็นการโจมตีไปที่แนวต้นไม้ และอาคารที่ทหารยูเครนใช้เป็นที่กำบัง หากเรามองดูจากภาพถ่ายทางดาวเทียม ก็จะรู้ได้เลยว่าเป็นการโจมตีทางอากาศจริงๆ ด้วยอำนาจการทำลายของระเบิดแบบ เอฟ เอ บี ห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย สามพัน พวกมันกำลังสร้างรูขนาดใหญ่บนแผนที่ จนแทบจะไม่เหลือพื้นที่ว่างอีกต่อไป นับว่าสถานการณ์ของทหารยูเครนในเมืองแห่งนี้ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วง แต่แอดมินก็ขอให้พวกเขาสามารถผ่านพ้นไปได้ เหมือนที่เคยทำในครั้งก่อนๆ ส่วนข่าวต่อมามีรายงานว่าประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ของยูเครนได้ปฏิเสธที่จะถอนทหารยูเครนออกจากพื้นที่ที่ยังคงยึดครองอยู่ในภูมิภาคโดเนตสก์โดยเป็นเงื่อนไขเบื้องต้นสำหรับการหยุดยิงโดยสมบูรณ์เราจะไม่ออกจากดอนบาสเราทำแบบนั้นไม่ได้สำหรับรัสเซียดอนบาสถือเป็นหัวสะพานสำหรับการรุกครั้งใหม่ในอนาคตในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าปูตินจะมีเส้นทางรุกเข้าสู่ภูมิภาคซาปอริเซียและดานิปอเปตรอฟและไม่เพียงเท่านั้นยังรวมถึงคาคีฟด้วยขณะนี้รัสเซียต้องการให้ยูเครนถอนทหารออกจากพื้นที่ประมาณ เก้าพัน ตารางกิโลเมตร ซึ่งคิดเป็นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดเนตทั้งหมด เซเลนสกี้มองว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการรุกรานครั้งใหม่ นอกจากนี้เซเลนสกี้ยังยืนยันว่าผมจะไม่ยอมสละประเทศ เพราะผมไม่มีสิทธิ์ทำเช่นนั้น และประเด็นไม่ได้อยู่ที่เขากำลังซ่อนตัวหลังรัฐธรรมนูญ แต่รัฐถือเป็นทรัพย์สินส่วนบุคคลหรือเปล่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดเนตเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของฉันหรือเปล่า การแลกเปลี่ยนดินแดนเป็นประเด็นที่ซับซ้อนมาก ซึ่งแยกไม่ออกจากการรับประกันความมั่นคงของยูเครนได้ เซเลนสกี้กล่าว จุดยืนของยูเครนยังคงเดิม กล่าวคือ เริ่มจากหยุดยิงก่อน จากนั้นจึงเจรจาในประเด็นอื่นๆในขณะเดียวกัน ปัญหาเรื่องอาณาเขตก็ไม่สามารถหารือได้ หากปราศจากการมีส่วนร่วมของยูเครน และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของสงครามรัสเซียยูเครน ซึ่งพรุ่งนี้เราก็จะได้รายละเอียดเพิ่มเติม ว่าทรัมป์กับปูตินคุยอะไรกันบ้าง และมีข้อตกลงอย่างไร เดี๋ยวเราจะได้เห็นอะไรชัดเจนกว่านี้ สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมพวกเรากันอีกเช่นเคย และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ